อามาฮอตเลยเด้อบานเนี่ยมาฮอตแล้วเนอะลูกกบหนึ่งพันตัวหนึ่งพันตัวหนึ่งพันตัวเดี๋ยวครัสิปล่อยให้มันออกเลยปอดโทนี่ ซีเลยแหมมันออกเองเนาะหนึ 1, ่ออนงพันตะ่อยู่ใน,อนคอกในอยู่ในบ่อเลี้ยงนี่กัยังบ่ทันมีอย่างซ้ำเดี๋ยวจังหน่อยสีหา เฮดบอลให้มันส้นเนาะบอลให้กบส้นตอนนี้หาแค่ขันได้สามห้องแต่วันยังสิขันต่อไปอยู่ทางคนนี้ซื้อมาลงหนึ่งพันตัวก่อนเนาะมาลงหนึ่งพันตัวก่อนทดสอบทดลองเบ่งถามัน บบตายกับซีซอมาอีกลงไปลงไปลุกลงไปอ้าวอ้าวอืมกบน้อยทางนั้นหนึ่งพันตัวเด้ ใกล้เคียงกันเนาะตัวกับสีประมาณใกล้เคียงกันก็มีตัวน้อยตัวใหญ่อยู่สำหรับคออเรียกคออเลียงเนาะบอ่อเลียงสิเป็นบอ่อดินล้วนบ่อดินล้วน้อ,นวนอมแยงจิกตีนอย่างดีห่มก็สิเป็นห่มไม้อ่า เดี๋ยวสิหาสล่นหาภาคกันแสมมงมะม่วงเติมอยู่ยังบบรัณออกมาเบิดสายพันธุ์โกบแมนสิเป็นสายพันธุ์บูฟล็อก บลูฟ็อกผสมกบนาใหญ่เนาะพ่อแม่พันใหญ่่ัมฟ้ามือได้เลยเอาสำหรับคลิปนี้กันสิใด้พี่น้องเบิร์กทำนี้ก่อนเนาะอวายอัปเดตให้กันเบิร์ใหม่อีกคลิปหนะสำหรับคลิปนี้กันขอหยุดไปก่อนสำนี้เนาะบ๊ายบาย ขอบใจทุกท่านที่ติดตามหับสม